สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะวันจันทร์นะคะ กลับมาพบกับครูหญิงเช่นเคยค่ะเด็กๆเด็กๆคะวันนี้นะคะครูหญิงมาในหน่วยเด็กดีมีวินัยค่ะ เรื่องของใช้ส่วนตัวนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้นครูหญิงมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้เด็กๆได้ท่องตามครูหญิงนะคะ พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วเรามาท่องคำศัพท์พร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้ครูหญิงจะท่องคำว่า bag นะคะ แปลว่ากระเป๋าค่ะ B A G bag กระเป๋าค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ B A G bag กระเป๋าค่ะ เด็กๆได้ท่องคำศัพท์กันแล้วนะคะครูหญิงก็จะพาเด็กๆไปเคลื่อนไหวร่างกายออกกำลังกายกันนะคะ ในเพลงไปโรงเรียนค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังที่เราจะไปเคลื่อนไหวร่างกาย จบจากเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ เด็กๆก็ไป เรียนรู้กันนะคะ ในหน่วยเด็กดีมีวินัยค่ะ เรื่องของใช้ส่วนตัวนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปออกกำลังกายเคลื่อนไหวร่างกายกันเลยค่ะ
ไปโรงเรียนเราต้องไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราไม่เงาไม่เหงาเมื่อเราไปเรียน ไปโรงเรียนเราต้องไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราไม่เงาไม่เหงาเมื่อเราไปเรียน ไปโรงเรียนแต่เช้า ไปโรงเรียนแต่เช้า เราไปด้วยกันไปด้วยกัน เราภูมิใจที่ได้ไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราที่เจอและเขาเอาการเอางานธงโรงเรียนสวย รอเราไปเสมอ มีทั้งฉันและเธอพร้อมด้วยเพื่อนเกลอเฮฮา ไปเรารอไปเรารอไปโรงเรียน ไปโรงเรียนไปโรงเรียนแน่นอนกว่า ไปโรงเรียนเราต้องไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราไม่เงาไม่เหงาเมื่อเราไปเรียน ไปโรงเรียนแต่เช้า ไปโรงเรียนแต่เช้า เราไปด้วยกันไปด้วยกัน เราภูมิใจที่ได้ไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราที่เจอและเขาเอาการเอางานธงโรงเรียนสวย รอเราไปเสมอ มีทั้งฉันและเธอพร้อมด้วยเพื่อนเกลอเฮ ไปรอรอไปรอรอไปโรงเรียน ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนแน่นอนกว่า
ของใช้ส่วนตัวคืออะไรคะเด็กๆ ค่ะ คือสิ่งของที่ใช้คนเดียว หรือใช้บุคคลเดียวนะคะ ที่ไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่นค่ะ เพื่อป้องกันโรคติดต่อต่างๆค่ะ เช่น เสื้อผ้า แก้วน้ำ รองเท้า กระเป๋า ถุงเท้า ผ้าเช็ดหน้า แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าของใช้ส่วนตัวมีประโยชน์อย่างไรคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆคิดว่าเราใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับเพื่อนจะเกิดอะไรขึ้นคะ ใช่ค่ะ เราก็จะเจ็บป่วยไม่สบายได้ค่ะ ถ้าเพื่อนไม่สบายนะคะ เราก็จะติดเพื่อนนะคะ เพราะอย่างนั้นนะคะ เราต้องมีของใช้ส่วนตัวเก็บไว้เองนะคะ การมีของใช้ส่วนตัวจะช่วยให้เรามีอะไรอีกคะ เด็กๆ เก่งมากค่ะ ทำให้เรามีความรับผิดชอบในการรักษาของนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ คุณครูก็มีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะ เกมชื่อว่าเกมของใช้ส่วนตัวนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเลือกของใช้ส่วนตัวนะคะว่าของชิ้นไหนเป็นของใช้ส่วนตัวบ้างค่ะ เด็กๆช่วยกันดูนะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เรามาดูกันนะคะ เก่งมากค่ะ อย่างแรกก็คือ กระเป๋าค่ะ อย่างที่สองใช่ค่ะ เสื้อผ้า แก้วน้ำ รองเท้า และแปรงสีฟันนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ของใช้ส่วนตัวไปแล้วนะคะ ของใช้ส่วนตัวเราใช้ร่วมกับเพื่อนได้ไหมคะ ใช่ค่ะ เราใช้ร่วมกับเพื่อนๆไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่สบาย เราก็จะติดเพื่อนนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆ เราได้ไปเรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ในหน่วยเด็กดีมีวินัยเรื่องของใช้ส่วนตัวเด็กๆ พอจะทราบแล้วใช่ไหมว่าเปิดภาคเรียนของเราต้องมีของใช้ส่วนตัวอะไรมาบ้าง ของใช้ส่วนตัวของเราจำเป็นมากๆนะคะเด็กๆ ในเวลาที่เราเปิดภาคเรียนแล้วเราต้องมีของใช้ส่วนตัวมาโรงเรียนนะคะ เด็กๆ อย่าลืมไปเตรียมของใช้ส่วนตัวกันนะคะ เพราะว่าอีกไม่นานเด็กๆจะได้มาโรงเรียนกันแล้วค่ะ มาพบกับคุณครูนะคะ แล้วก็จะได้มาเรียนรู้มาเล่นของเล่นที่โรงเรียนกันแล้วนะคะ เด็กๆ ใบงานวันนี้ครูหญิงจะให้เด็กๆทำอะไรเอ่ยทราบไหมคะ นี่ค่ะครูหญิงจะให้เด็กๆระบายสีนะคะของใช้ส่วนตัวค่ะมีอะไรบ้างคะมีแก้วน้ำแปรงสีฟันกระเป๋ารองเท้านั่นเองนะคะเด็กๆช่วยกันระบายสีนะคะ ให้สวยงามนะคะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองนะคะช่วยถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอก็ได้นะคะส่งมาให้ครูหญิงและครูหน่อยนะคะแล้วก็เพื่อนๆของเราในไลน์นะคะได้ดูกันด้วยนะคะว่าเด็กๆระบายสีสวยแค่ไหนและมีพัฒนาการมากน้อยแค่ไหนนะคะส่วนวันนี้ครูหญิงต้องบ๊ายบายเด็กๆไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะในเรื่องอะไรเด็กๆคอยมาติดตามนะคะส่วนวันนี้ครูหญิงต้องบ๊ายบายเด็กๆไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ